Mission To The Moon Podcast brought to you by ศศิ Acne Sol Loose Powder แป้งฝุ่นคุมมัน ลดสิว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Saturday History นะครับ วันนี้นี่ผมมีเรื่องที่น่ายินดีมากจะแจ้งให้ทราบเลยก็คือตั้งแต่ EP นี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ Saturday History เนี่ยได้ทำ collaboration กับเพจ I'm from Andromeda นะครับเพจที่เขียนเล่าเรื่องเกร็ดความรู้ในประวัติศาสตร์สนุกสนุกนะฮะเยอะมากเข้าไปอ่านคนเขียนเขียนสนุกมากนะครับทางเพจเองก็ได้ให้ความกรุณาคัดเลือกเรื่องที่น่าสนใจมาให้ผมเล่าผ่านพอดแคสต์รายการนี้ สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชมนะฮะเรื่องราวแบบนี้ชอบเรื่องแบบนี้นะฮะสามารถไปติดตามเรื่องราวอื่นๆได้ในเพจ I'm from Andromeda กันได้นะครับ สำหรับ EP นี้เนี่ยเราจะพูดถึงสงครามโลกครับ แต่เราไม่ได้พูดถึงการสู้รบไม่ได้พูดถึงกองทัพไม่ได้พูดถึงกลยุทธ์ทางสงครามแบบที่เราเคยคุยกันมาแต่ว่าเราจะพูดถึงเรื่องหนี้ครับผม หนี้ที่เป็นผลพวงจากการพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่ 1ที่ทำให้เยอรมันเนี่ยต้องใช้เวลาถึง92ปีนะฮะในการชดใช้นะครับจนเกิดความทุกข์ยากของประชาชนนะฮะอาจจะเรียกได้ว่าเป็นหนี้ที่ไม่ได้ก่อแต่กลับต้องมารับกรรมอย่างสาหัสก็คงไม่ผิดนักนะครับ หลังจากสิ้นสุด สงครามโลกครั้งที่1เนี่ยนะครับประเทศเยอรมนีเนี่ยก็พลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ เป็น ประเทศที่ต้องบอกว่าสูญเสียเยอะมากนะครับชาวเยอรมันเนี่ยสูญเสียชีวิตไปกว่า3ล้านคน ประเทศถูกบีบให้กลายเป็นสาธารณรัฐ แทนระบอบราชาธิปไตยนะครับหลังจากการสละราชสมบัติของไคเซอร์วิลเฮล์มที่2ในปี 1918 นะครับโดยไคเซอร์วิลเฮล์มที่2เนี่ยลี้ภัยไปที่เนเธอร์แลนด์แล้วก็อยู่ที่นั่นจนกระทั่งเสียชีวิตนะครับ ประเทศเยอรมนีในยุคสาธารณรัฐเนี่ยถูกเปลี่ยนชื่อเป็นสาธารณรัฐไวมานะครับแต่ในที่นี้ เพื่อความง่ายนะฮะผมขออนุญาตเรียกประเทศเยอรมนีแทนสาธารณรัฐไวมาเพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะครับนอกถูกเปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ยค่าเงินมาก็ถูกระงับด้วยนะฮะแล้วก็ถูกบังคับให้จ่ายค่าปฏิกรรมสงครามเนี่ยด้วยการกู้ยืมด้วยนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยนะครับมีประเทศอังกฤษฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกาและอิตาลีได้ทำสนธิสัญญาหนึ่งขึ้นมาเพื่อเป็นการลงโทษ แก่ประเทศที่พ่ายแพ้สงครามนะครับและกำหนดให้ประเทศเยอรมันเนี่ย ต้อง ยอมรับผิดในฐานะผู้ก่อสงครามแต่เพียงผู้เดียวและบังคับให้ ชดใช้ค่าเสียหาย สนธิสัญญานี้เนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีในนามสนธิสัญญาแวร์ซายครับ สนธิสัญญาแวร์ซายไม่เพียงแต่ตำหนิประเทศเยอรมนีว่าพวกเขาเป็นต้นเหตุของสงคราม และสร้างความโหดร้ายอย่างน่าสยดสยองเท่านั้น แต่สิ่งที่น่าขมขื่น สร้างความยากลำบากแก่ประชาชนนั่นคือเงื่อนไขในการยอมจำนนของประเทศเยอรมนี เพราะในสนธิสัญญาเนี่ยเรียกร้องให้มีการชดใช้ค่าเสียหายสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเป็นมูลค่า 132,000 ล้านมาร์คทองนะครับ คิดเป็นเงินปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็ประมาณสัก 269,000 ล้านดอลลาร์นะครับหรือประมาณสัก 8.4 ล้านล้านบาทนะฮะ การชดใช้ด้วยการกู้ยืมนี้ยิ่งทำให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยตึงเครียดมากขึ้น และทำให้ค่าเงินมาร์คของสาธารณรัฐไวมาหรือประเทศเยอรมนีเนี่ยร่วงลงอย่างรุนแรงจนเกิดภาวะเงินเฟ้อรุนแรงตามมานะครับ ในเดือนพฤศจิกายนของปี 1923 เนี่ย มูลค่าเงินเนี่ยมีความเฟ้อมาก จนกระทั่ง 42,000 ล้านมาร์กเนี่ยมีค่าเทียบเท่าแค่เพียง 1 เซนต์ของเงิน US ดอลลาร์หรือเงินของสหรัฐเท่านั้นเอง ด้วยภาวะเงินเฟ้อขั้นรุนแรงทำให้ประเทศเยอรมนีไม่สามารถจ่าย ค่าปฏิกรรมสงครามได้อีก ประเทศเจ้าหนี้จึงทำการประชุมเพื่อหาแนวทางที่จะทำให้ประเทศเยอรมนีสามารถชดใช้เงินของพวกเขาได้นะครับแผนของ Dawes หรือว่า The Dawes Plan เนี่ยจึงเกิดขึ้นในปี 1924 มันคือแผนการลดหนี้สงครามของประเทศเยอรมนีและบังคับให้ประเทศเยอรมนีต้องใช้เงินสกุลใหม่ แต่การชดใช้ยังคงดำเนินต่อไป โดยไม่มีการขอระงับช่วงเวลาจ่ายนะครับโดยประเทศสหรัฐอเมริกาจะให้ประเทศเยอรมนียืมเงินของตนเพื่อมาชดใช้ค่าเสียหายแก่ตนเอง แผนดังกล่าวได้รับการอนุมัติและถือเป็นชัยชนะของประเทศสหรัฐอเมริกา ชาล ดอสเนี่ยเป็นนายธนาคารเจ้าของไอเดียนี้นะครับ ก็ได้กลายมาเป็นรองประธานาธิบดีของสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีจอห์นแคลวินคูลิดจ์จูเนียร์นะครับแล้วก็ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปี 1925 ด้วยสำหรับบทบาทของเขา ในการเจรจาแผนครั้งนี้ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ3ปีต่อมาเนี่ยประเทศเยอรมนีก็ยังคงประสบปัญหาในการชำระหนี้แผนของดอส ไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่ จึงถูกยกเลิกไปในปี 1928 แล้ว แทนด้วยแผนของยังหรือว่า The Young Plan แทนนะครับแผนของยัง The Young Plan เนี่ยคือแผนการลดหนี้สงครามให้กับประเทศเยอรมนีจากเดิมเนี่ย 132,000 ล้านมาร์กใช่ไหมครับเหลือ 121,000 ล้านมาร์กนะฮะทำให้เริ่มดีขึ้นนิดหนึ่งนะฮะเศรษฐกิจก็กระเตื้องขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับแต่ซ้ำร้ายครับปีช่วงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นช่วงของภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่หรือว่า The Great Depression The Great Depression ในปี 1929 เนี่ยเป็นเหตุการณ์เศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นใน อเมริกาเหนือและยุโรปนะฮะ แล้วก็เศรษฐกิจของเยอรมนีก็ล่มสลายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเฮอร์เบิร์ต ฮูเวอร์นะฮะ พยายามที่จะปกป้องการล่มสลายของเศรษฐกิจเยอรมนีด้วยการสั่งระงับการจ่ายเงินชดเชยในปี 1931 เป็นเวลา 1 ปีนะฮะต่อมาผู้แทนฝ่ายพันธมิตรก็ได้ประชุมกันนะฮะที่สวิตเซอร์แลนด์เพื่อพยายามที่จะ ยกเลิกหนี้สงครามทั้งหมดของเยอรมนี แต่ประเทศสหรัฐอเมริกากลับปฏิเสธจะลงนามเห็นชอบสิ่งนี้นะครับทำให้ประเทศเยอรมนีที่กำลังจะรอดพ้นหนี้ทั้งหมดเนี่ยกลับต้องคงตกเป็นลูกหนี้ของสงครามที่ตัวเองพ่ายแพ้ต่อไป หลังจากนั้นไม่กี่ปีเนี่ย adolf hitler ก็ขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเยอรมันในปี 1933 นะครับเขาสั่งยกเลิกการชำระเงินค่าปฏิกรรมสงครามทั้งหมด ฮิตเลอร์ไม่เพียงแต่ไม่จ่ายแต่เขายังสั่งล้มล้างสนธิสัญญาทั้งหมดที่เยอรมนีทำไว้กับประเทศที่ชนะสงครามโลกครั้งที่1นะครับ การกระทำของเขาในครั้งนี้เนี่ยถูกประชาชนมองว่าเป็นการกระทำของความรักชาติและความกล้าหาญแก่ประเทศเยอรมนีเพราะประชาชนมองว่าการชดใช้หนี้เนี่ยเป็นรูปแบบหนึ่งของความอัปยศอดสูที่สร้างความเสียหายให้แก่ประเทศ ดังนั้น ประเทศเยอรมนีในระหว่างการปกครองของฮิตเลอร์จึงไม่ได้ชำระหนี้เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ แน่นอนว่าหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมันจบลงด้วยการที่ฝ่ายของประเทศเยอรมนีเนี่ยเป็นผู้พ่ายแพ้อีกครั้งหนึ่งนะครับจักรวรรดิไรช์ที่ 3 จบลงด้วยกันต้องใช้คำว่ามีข่าวลือว่าเป็นการฆ่าตัวตายของฮิตเลอร์ในเมษายน 1945 นะครับผู้คนนับล้านต้องพลัดถิ่นนะครับชาวเยอรมัน8,800,000 คนต้องเสียชีวิต สถาบันส่วนใหญ่ของประเทศเยอรมนีเนี่ยล่มสลายลงนะครับแล้วก็คนที่เหลืออยู่ก็ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมากๆการชดใช้ค่าเสียหายจากสงครามโลกครั้งที่ 1 ยังไม่จบตามมาด้วยการเรียกร้องให้ชดใช้ค่าเสียหายสำหรับสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยฝ่ายพันธมิตรนะฮะ แต่ครั้งนี้เนี่ยประเทศเยอรมนีไม่ได้จ่ายเป็นเงิน แต่เป็นการชดใช้ด้วยการรื้อถอนทางอุตสาหกรรมการกำจัดทรัพย์สินทางปัญญาและการบังคับใช้แรงงานเชลยชาวเยอรมันหลายล้านคนนะครับหลังการยอมจำนนเนี่ยประเทศเยอรมนีถูกแบ่งออกเป็น 4 เขต การปกครองนะฮะในปี 1949 ประเทศเยอรมนีก็ถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับก็คือเยอรมนีตะวันตกแล้วก็เยอรมนีตะวันออกนะฮะ ซึ่งเราก็คงจะทราบจากการอ่านในประวัติศาสตร์ว่ามันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นนะครับเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาก คำถามก็คือว่าแล้วเยอรมนีมี 2 ประเทศเนี่ยประเทศไหนจ่ายหนี้ต่อนะครับในตอนนั้นเนี่ยนะครับเยอรมนีตะวันตกกลายเป็นประเทศเดียวที่ออกมาตกลงยอมรับหนี้และพยายามแก้ไขผ่อนปรนหนี้ทั้งหมดนะครับเยอรมนีตะวันตกถูกตีความว่าพวกเขาเป็นหนี้ทั้งหมด 30,000 ล้านมาร์กเยอรมัน แล้วก็พวกเขากำลังขาดแคลนเงินอย่างรุนแรงนะครับนายกรัฐมนตรีของเยอรมันตะวันตกในตอนนั้นเนี่ยได้ทำข้อตกลงกับ บรรดาพวกชาติตะวันตกอื่นๆนะฮะทั้งหลายนะครับแล้วก็มันก็มีความหวังขึ้นมาตอนที่ประชุมที่ลอนดอนในปี 1953 นะครับตอนประชุมครั้งนั้นเนี่ยได้มีการอนุมัตินะครับโดยเจ้าหนี้เนี่ยนะและลูกหนี้ประชุมร่วมกันเนี่ยยกเลิกหนี้จำนวนครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ยืดกำหนดเส้นตายในการชำระหนี้ออกไปอีกนะครับ สิ่งนี้ทำให้เยอรมันเนี่ยสามารถกลับมาลืมตาอ้าปากได้แล้วก็มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อกำหนดนะฮะก็คือว่า เยอรมันตะวันตกจ่ายหนี้ได้ก็ต่อเมื่อเศรษฐกิจของประเทศเกินดุลการค้าแล้วเท่านั้นนะครับซึ่งก็คือมูลค่าการส่งออกต้องมากกว่ามูลค่าการนำเข้านั่นเอง ส่วนหนี้ที่เหลือที่เยอรมัน เคยสร้างไว้ตอนสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยคู่กรณีเห็นพ้องต้องกันว่าเงินในส่วนนั้นน่ะไม่ต้องจ่ายจนกว่าเยอรมนีจะรวมเป็นประเทศหนึ่งเดียวได้นะครับ ต่อมาไม่นานเนี่ยเยอรมนีตะวันตกก็ได้รับการสนับสนุนจากแผนมาร์แชลซึ่งส่วนใหญ่ก็คือการ บรรเทาภาระการชดใช้หนี้มันทำให้เยอรมันตะวันตกเกิดมีเศรษฐกิจที่เติบโตเร็วที่สุดในยุโรปนะฮะผู้คนเรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์ทางเศรษฐกิจ และสุดท้ายแล้วเนี่ยเยอรมนีตะวันตกก็ใช้เวลาหลายสิบปีนะครับกว่าพวกเขาจะชำระหนี้ที่ถูกตีความไว้ได้จนหมด หลังจากการรวมประเทศในปี 1990 เนี่ยนะครับประเทศเยอรมันก็ค่อยๆทยอยปลดหนี้ที่เหลืออยู่และหนี้ก้อนสุดท้ายได้ชำระไปเมื่อวันที่ 3 ตุลาคมปี 2010 นี่เองนะครับซึ่งเป็นวันครบรอบ 20 ปีของการรวมประเทศเยอรมันจบสิ้น 92 ปีแห่งการชดใช้หนี้นะครับ 92 ปีที่เต็มไปด้วยเรียกว่าความยากลำบากเต็มไปด้วยการล่มสลายทางการเงินความทุกข์ยากของประชาชน ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแต่ว่ารับผลกระทบมาเต็มๆนะฮะ ในเสาร์หน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรต้องรอติดตามนะครับ ขอบคุณ I'm from Andromeda นะครับ เราพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Presented by ศศิ Acne Sol แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว